ก็เราเองก็ช็อกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าเขาจะกล้า เพราะว่าเป็นเด็กขี้อายมาตลอด
อืม
ก็จริงๆเห็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นแบบว่า
อา ออกงาน
ขนาดนี้
อืมบ่อย
ครับ
ตอนนี้เขาเขาอยู่ในค่ายค่ายหนึ่งแหละครับแล้วเขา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 ต้องฝึกทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบเนี้ย
อืมๆ
อืม
คือถ้าเกิดอีกสองปีเขาก็เท่าไหร่สิบเจ็ด
ครับ
แปดก็ก็โตแล้วอะ
โอ้
อา
โตแล้วแต่ก็ห่วงทุกอย่างแต่เรื่องผู้ชายอย่าพึ่ง
ให้ให้เป็น อ๋อ
กลัวเรื่อง
เรื่องนี้คาดว่าพ่อพ่อคนอื่นน่าจะน่าจะกลัวมากกว่า
ครับ
อ๋อ
ฝากถึงพ่อทุกๆคนเลยนะ
เออ อืม
ดูแลลูกชายตัวเองด้วย
เออ
นะเราเราไม่เคยเห็นลูกโตเหมือนวันนี้ก็
อืม
เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดมันก็โอ้โหธรรมดาพ่อทุกคนแหละ
ครับ จ้ะ
อืม
เออ
แต่ว่า
พี่อยากจะพูดอะไร
ถึงเวลาก็ปล่อย
เอ่ย พี่ธัญญ่า กับ เอ๊ย แฟนมีตติง ก็คือเป็น
ค่ะ
viral จนถึงตอนนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ?
ค่ะ ก็เราเองก็ช็อกเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าเขาจะกล้า เพราะว่าเป็นเด็กขี้อายมาตลอด
อืม
แล้วก็รู้ เรารู้แหละว่าเขาชอบเต้น เต้นเก่ง แต่ว่ายังไม่เคยเห็นภาพเขาบนเวทีที่เต้นแรง
อืม
แล้วก็ ชัดขนาดนั้น
อืม
อืม
ลายชัด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณพ่อภูมิ
ได้ยินคำชมของแฟน ๆ แล้วเป็นไงคะ ทุกคนชม
ก็ดีใจไปกับเขาค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เขาก็ไม่เคยเปิดตัวตรงไหน
อืม อืม
ก็คือเขาก็อยู่ใน TikTok ของเขา อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นการเปิดออกมาสาธารณะครั้งแรกของเขาอะค่ะ
พี่ยาเห็นทักษะน้องแบบจริงๆตอนตอนไหนครับที่เริ่มเห็นว่าเอ้ยลูกเราเก่งอยู่นะอะไรเงี้ย
เขาชอบเต้นตั้งแต่เด็กเนาะพี่เนาะ
ครับ
อืม
เต้นตลอดเวลา
อืม
เต้นแล้วก็พอโตขึ้นมา พอแบบเขาดู BLACKPINK เป็นแบบติดตาม
อืม
BLACKPINK เขาก็จะเต้นตาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วยิ่งพอโตมา มาเป็นเพื่อนกับ Kenny อีก
อืม
ก็เหมือนแบบ Kenny คง train มาดีอะเพราะจากที่เขาอายอยู่
เออ
แล้วอยู่ดี ๆ ก็เหมือนกล้าอยู่ดีๆก็เหมือนแบบ
เหมือนปลดล็อก <chuckles>
เพราะ เพราะเราเคยได้ยินเขาเหมือนคุยกันว่า จะต้องหน้าต้องอย่างงี้คอต้องอย่าง
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเออ
พี่เป๊กตอนเห็นหน้าตอนเห็นช็อตน้องเต้นบนเวทีตอนนั้นเป็นไงค
คุณพ่อ
ก็ตกใจนะครับ
ะ? <chuckles>
ไม่ไม่ก็จริงๆเห็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยเห็นแบบว่า
อา ออกงาน
ขนาดนี้
ครับ
อืม
ก็คือเขาก็เหมือนกับเขาเก็บแล้วก็มา
ปล่อยของ
ปล่อยของ
ปล่อยของทีเดียว
เออ
น่าจะเป็นความตั้งใจของเขามากกว่านะผมว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องเปิดปล่อยตัวเองแล้วล่ะด้วยความที่เขามีเพื่อนเนี่ย
อืม อืม
ครับ
คิดว่าเขาเลยก็ก็ก็ยังไงดีวะ
เออ
โอเคแหละ
น้อง น้องเคยมาขอแบบว่าขอไปนู่นไปนี่
เออ
ไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับไอ้การเต้น
เออ
อะไรอย่างเงี้ย ของเขาบ่อย
ตอนนี้เขาเขาอยู่ในค่ายค่ายหนึ่งแหละครับแล้วเขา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 ต้องฝึกทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรแบบเนี้ย
อืมๆ อื ม
อืม
เป็นยังไงบ้างครับพอได้อยู่ในค่ายเขาได้บอกยังไงบ้างว่ามันมันขนาดไหน
วินัยฝึกหนักยังไงบ้าง
จริง ๆ เพิ่งเริ่มอะค่ะเพิ่งเริ่ม
อืม
ก็ยัง ยังไม่ได้มีบ่นอะไร
อืม
ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้เขาก็จะมีแบบนัดกับเพื่อน ๆ ไปเต้นกัน ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้เรียนเป็นกิจจะลักษณะค่ะ
อืม อืม
จนเนี่ยแหละพอมาเริ่ม เริ่มต้องเทรนจริงจัง ก็เพิ่งจะเริ่มเรียน
เขาใกล้คำว่าศิลปินมากเลย
อย่างอย่าง
คงอีกหลายปีนะคะ เพราะว่าเขาก็เพิ่งเริ่มอะค่ะ
อย่างค่ายพี่เป๊กช่วยเลือกไหมคะว่าเออแบบความเหมาะสมของน้อง
เออทำไม
ก็ก็เขาเราเป็นคนมีเพื่อนมามามาบอกว่าสนใจอะไรเงี้ยเราก็เลย
อืม
ไม่ไม่คิดหรอกว่าลียาเขาจะจะ เอาอ่ะก็
Say yes
อืม
ก็ไปคุยเฉยๆบอกเอ้ยเอา
อืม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 
ตกใจเหมือนกันนะ
เออ
พาไปพาไปคุยกับเพื่อนที่ที่ค่ายอะ
ค่ะ
เราเห็นเพื่อนถามว่าเอาจริงเปล่าหนักนะ
อืม อืม
เฮียบอกเอาค่ะ
อืม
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 เราก็เลยต้อง
อืม
แล้วคือโดยปกติ
เป็นยังไงที่ลูกลูกลูกเราจะกลายเป็นศิลปินแล้วเป็นยังไงความรู้สึกไงครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกอะไร
ปกปก
ไม่
เลยเพราะว่า
<laughs> ปกปกติเราจะขึ้นชื่อว่าพี่เป๊กห่วงลูกสาวไงพอเข้าวงการแล้วมันต้องเจออะไรเยอะ
คุณพ่อคิดยังไงคะ
เออ
แยะอย่างเงี้ยคุณพ่อห่วงหรือกังวลอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเกิดอีกสองปีเขาก็เท่าไหร่สิบเจ็ด
ครับ
สิบแปดก็ก็โตแล้วอะ
อ่า
อ๋อให้
อ่า
โตแล้วแต่ก็ห่วงทุกอย่างแต่เรื่องผู้ชายอย่าพึ่ง
ให้เป็น เอา
กลัวเรื่องนี้ใช่ป่ะคะกลัวเรื่องนี้เป็นพิเศษ
เออ
เรื่องนี้คาดว่าพ่อพ่อคนอื่นน่าจะน่าจะกลัวมากกว่า
ค่ะ
อ๋อ
ฝากถึงพ่อทุกๆคนด้วยนะ
เออ อืม
ดูแลลูกชายตัวเองด้วย
เออ
โอ้
ดูแลลูกชาย
อันนี้เจอลูกชายคนอื่นเลยเจอลูกชายคนอื่นแล้ว
เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าพี่เป๊กไปเป็นไวรัลของการที่เป็นคุณพ่อที่เออห่วงลูกมาก
แล้วความ อืม ห่วงลูกเนาะ
ก็นะเราเราไม่เคยเห็นลูกโตเหมือนวันนี้ก็
อืม
เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดมันก็ห่วงเป็นธรรมดาพ่อทุกคนแหละ
ครับ จ้ะ
อืม
เออ
แต่ว่าถึงเวลาก็ปล่อย
เออ
ใจใจพี่เป๊กกลัวอะไรที่สุดคะ
กลัวทุกอย่างเลยเพราะเราเรานึกถึงตัวเองอะ
กลัวเจอคนแบบตัวเอง ใช่ไหม
เออ
อันอันเนี้ยเป็นไวรัลแน่นอน
แม่เนี่ย
กลัวกลัวเพราะว่าเราเราเราเอิ้งทำ
ทำมาเยอะ
เออ
เออ
ทำมาเยอะ
โอ้ย
เออ
ทำมาเยอะแล้วก็มีลูกสาวด้วยดิ
ครับ
เออ
มันก็เลยบอกว่าโอ้กลัว
ค่ะ
พอพอน้องโตพี่เป๊กเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองไหมคะเพื่อที่จะไม่ให้มันตกทอดไปถึงน้องหรือน้องต้องเจอกับสิ่งเนี้ย
เออ
คือเราก็เดี๋ยวนี้กลายเป็นลียาเป็นคนโมโหเรื่องที่เราจะไปทำอะไรแล้วไม่ใช่ธัญญาละ
อ่า
อืม
ลียาจะแบบอืม
อืม
คุมพ่อแทน
เออพี่ยับสบายใจได้แล้วมีลูกมีคนช่วยสกรีน
ก็ทำอะไรก็ระวังหน่อย เพราะถ้าลูกถ้าลูก
เออ
ถ้าเป็นลูกอ่ะเขาก็จะเครียดเขาก็จะแบบ
อ่
ค่ะ
อย่างเราอ่ะ
า
เราโมโหโกรธเดี๋ยวก็หาย
เออ
แต่ลูกอ่ะ
อืม
เขาก็จะห่วงพ่อเขาไงเหมือนแบบ
อื
ค่ะค่ะ
ม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เออเออเออ
อืม
โอเคเดี๋ยวจะทำแบบแอบนะ
อ่ะ
อ่า
แอบก็แอบให้มิดแอบให้ดี
ต้องแอบแอบ ไอ
แต่ดูพี่เป๊กก็เกรงใจลียามากเหมือนกันนะ
<laughs>
ก็มีลูกคนเดียว
ค่ะ
แล้วเราก็
กับพี่ย่ากับลียาเกรงใจใครมากกว่ากัน
ต้องลียานะ
ดุค่ะ
โด
เลียดุแล้วเขาก็จะมีความแบบ
เออ
นิ่งๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
ม
ไม่ค่อยพูดแต่ถ้าพูดที
ก็คือเป็นเป็นพี่เป๊ก
พูดที่
ถ้าพูด
อืม
แรง
ทีก็ก็
อืม
สะอึก
เรียกว่าลูกสาวก็คือตามรอยเราเลย
เออ
ตามรอยตามรอยพ่อ
หรือว่าเยอะกว่า
ก็เหมือนใส่เหมือนพ่อนะจริง
เออ
ๆ แล้วอะ
พี่เป๊กเห็นเห็นตัวลูกสาวในตัวเออเห็นตัวเอง
บุคลิกเขามี
เห็นตัวเอง
เห็น
ในลูกสาวไหมคะ
ในลูกสาวไหม
เห็นตัวเองในลูกสาวแต่ก็น่ากลัวเวลาเขา
เออ <laughs>
เวลาเขาโมโหเขาอะไรใคร
กลัวมุมไหนอะพี่เป๊ก
คือเวลาเขาโมโหอ่ะเขาคนโมโหร้ายอ่ะเราเนี่ยเราต้องค่อยๆสอนละว่า
อืม อืม
คือมันเป็นเราเลยอ่ะ
ค่ะ
น่ากลัวเรากลัวมันหยุดไม่อยู่
เออ เออแต่การรับมือของคุณพ่อคุณแม่ในยุคนี้กับเด็กในยุคนี้ก็ไม่ง่ายยากไหมครับ
ยากไหมคะ
อืม
คุยไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ เราก็จะต้องแบบฟังเขาอะ
อืม เอ
ต้องอย่าเถียง
เออเราฟังก่อนเปิดใจก่อน
หมายถึงพวกเราหมายถึงพวกเราอย่าเถียงเขา
พวกเราอย่าเถียงเขา ฟังเขาก่อน
เออ
เพราะว่าเขาก็จะมีความคิดของเขา
เออ เขา
อืม
แล้วเราก็ค่อยต้องหาวิธีพูด
ค่ะ
เนาะ
อืมแต่ว่าน้องก็เป็นคนมีเหตุผลใช่ไหมคะคือแบบ
เออ
มีค่ะ มีเหตุผล เขา เขาจะเป็นคนเป๊ะมากค่ะ
อืม อืม
อืม
เขาจะแบบ เรื่อง เรื่องเวลาก็เป๊ะนะ เรื่องการ เอ่อ จัดระเบียบ
อืม
เกี่ยวกับตัวเอง
อืม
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 บางทีก็พาลมาถึงเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แบบ
อา
เราหลวมกว่า
หม่ามี้ต้องอย่างงี้ ต้องอย่างงี้ อย่างงี้ อะไรอย่างเงี้ยนัดกี่โมง
อ่า
ทำไมเวลานี้ยังมาไม่ถึง
เอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ
เป๊ะทุกอย่าง
ตอน
เป๊ะค่ะเป๊ะ
ตอนนี้พี่เป๊กเริ่มปล่อยไปเที่ยวกับเพื่อนมากขึ้นไหมคะ
ปล่อยครับปล่อยแต่ก็ยังอยู่ในยังอยู่ในสายตาแหละเพราะเราก็ให้คนของเราไปด้วย
อืม
อืม
อืมจ้ะ
แต่แต่
นอกนอกนอก
พอแล้วพอแล้วแค่นี้แหละ
พอเขาเป็น
<laughs> พอแล้ว
โอเค
<laughs> แต่
นะ
พอถามถึงเรื่องกันที่แบบทำไมถึงเลือกค่ายนี้อะพี่เป๊กเพราะว่าดูเหมือนพี่เป๊กก็
คือค่ายนี้ต้องบอกว่าก็มีศิลปินที่ดังหลายหลายคนแล้วก็
ขัด
อืม
เป็นหนึ่งในนั้นก็เป็นที่ลียาเขาชอบด้วยแล้วก็เจ้าของค่ายก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยคิดว่าอืมน่าจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่า
อ่าโอเค
อืมก็คือไว้ใจมากกว่า
จ้ะครับเดี๋ยวรอดูขอบคุณครับ
โอเคค่ะ